ยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Identity V ค่ะ หรือว่า Identity 5นั่นแหละ โอเค เช่นเดิม เรามีเพื่อนมาเล่นด้วยคนเดิมนะ แต่วันนี้เราก็จะมาเล่น2ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งนี้เราขอไม่เล่นเป็นผู้ล่าได้ไหมเราขอเล่นเป็นผู้รอดชีวิตทั้งเกมเลย2รอบนะคะ รอบแรกเราจะเป็นคนสวน รอบที่2เราจะเป็นนักจิต รอบที่2เราจะเป็นนักจิตวิทยานะคะ โอเค ก็เป็นหัวหน้าทีมนี่ แฟนตาเซียเกมเมอร์ โอเค เราแนะนำเพื่อนเราไปแล้วนะคะ ที่เขาตั้งชื่อว่าอามาโย แต่ชื่อช่องของเขาคือแฟนตาเซียเกมเมอร์นะ ไปดูกันได้เลยจ้ะ ถึงแม้ว่าจะมีแค่2คลิปก็เถอะ เข้าเกมได้หรือยัง เข้าเกมได้ยัง โอ้ยกระรอกเราเล่นลูกบอลด้วยอ่ะ เพิ่งคือได้รับกระรอกมาหลายวันแล้ว เพิ่งสังเกตกระรอกตัวเองว่ามันตาสองสี คือมันใช้ได้เย็บกระดุมสองสีอ่ะ คือข้างหนึ่งเป็นสีน้ำเงินอีกข้างหนึ่งเป็น คือข้างหนึ่งเป็นสี เดี๋ยวก่อนนะ เราขอเปลี่ยนค่ะ เราไม่เอาคนสวนก่อนละ เราเอานักจิตก่อนแล้วค่อยมาเป็นคนสวนดีกว่า โอเคนะคะ พร้อมเลย อามาโยเป็นหญิงตาบอดเหรอ จะบอกจริงๆว่าสเปกตรัมของเราเนี่ย มีอยู่ 78 อันนะ คือถ้าเกิดจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ย มันมี 80 อันใช่ไหม ต้องใช้ 80 แล้วคือเราอยากได้นั่น เราอยากให้มันครบ 80 อ่ะ จะได้เอาไปซื้อลัคกี้อีกตัวหนึ่งที่เป็นช้างนะคะ ช้างของเพื่อนร่วมทีมเราอะ แล้วก็เอามาใส่ให้ตัวที่เราเล่นเนี่ย ทั้ง2ตัวเลย มันจะได้ช่วยในการดิ้นด้วยไง อามาโยไม่พร้อมสักทีทุกคนเขาพร้อมหมดแล้วนะ เลือกตัวละครอยู่เหรอ นี่ไงพร้อมแล้ว โอเคนะคะ หวังว่าครั้งนี้เราจะไม่นอกเรื่องนะ เพราะว่าแต่ละคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเรานอกเรื่องบ่อยมาก ผู้ล่าอาจจะเกิดอาการมึนงง หากถูกกองหน้ากระแทกเข้ากับวัตถุ กองหน้าทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ
พูดเลยจ้า
เดี๋ยวก่อนจ้า เกิดหน้าโรงงานเลยจ้า
พูดสิจ้า
ตั้งใจถอดรหัสจ้า
ได้จ้า เจอผู้ล่าแล้วบอกด้วยจ้า
ไม่เจอจ้าโห
เจอแล้วจ้า วิ่งมาจากในโรงงานเลยจ้า
แล้วเข้าถอดรหัสกันเป็นจ้า
ตามมาเลยจ้า
แล้วก็นะ ช่างแต่งศพได้อัญเชิญโลงศพ อัญเชิญเพื่อ
ไม่รู้จ้า
อัญเชิญให้ผู้ล่าเข้าไปอยู่ในนั้นมั้ง นั่นมันเครื่องอะไรน่ะ นี่เครื่องเข้ารหัสเหรอ นี่ไม่เคยเจอเลยนะ โน มันไม่ใช่เครื่องเข้ารหัสนี่ มันคือเครื่องอะไรอ่ะ ใครรู้ตอบหน่อย
เครื่องควบคุม
เครื่องควบคุมอะไรมา
เฮ้ยผู้ล่ามา เห็นไหมถ้าพี่ไม่มีเครื่องควบคุมพี่ก็ไม่รู้นะเนี่ยว่ามันมา
ควบคุมอะไรอ่ะ
เครื่องควบคุมดูทางดูบนอากาศ
อ๋อ ทำไมไอ ฮิลระยะไกลของเรา มันถึงไม่ยอมเปิดให้เราฮิลช่างแต่งศพอะ แล้วซอยไม่มีโชคเป็นอะไร โอ๊ย ใช้มีโชคเป็นอะไร ได้ อยู่ดีก็โผล่มาแล้วก็ชักสุดขีดใจเลยเหรอ เป็นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เป็นไปไม่ได้ มันคือผู้ล่าตัวไหนนะเก่งมากเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวพี่สะกดรอยตามไปนะ
ดูดิ ชายที่มีโชคนี่ก็หมอบอยู่ได้เนาะ
เดี๋ยวเขาก็วิ่งมาหาน้อง
มาช่วยหน่อย
เดี๋ยววิ่งไปแล้วนึงให้ชายผู้มีโชคเขาล่อก่อน
ใช้มีโชคใช้มีโชค เป็นอะไรไป เออขอบคุณมาก
ไม่ใช่โดนอีกนะ
ไม่โดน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 
หนีแล้วใช่ไหม
ก็แค่โดนล่า
จะหนีไปให้ไกลเลยไอ้ ยูไม่โดนแล้วเขาล่าเขากำลังเฝ้าคนที่อยู่แถวๆนั้นอยู่
โอเคโอเค กำลังฮิวใช้ให้มีโชคเพราะว่า เขาป่วย
พูดสิไปหา
เขาไม่ยอมตอบรับการฮิวของเราอ่ะ อะไรเนี่ยอุตส่าห์จะฮิวให้ อัญเชิญลงศพอีกแล้ว
แป๊บนึงเข้าเครื่องรหัสก่อน
ฮิวอีกทีสิ อ้าว
อะไร
อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ฮิวเพื่อนอยู่ดีๆ แล้วหรือว่าเราเสียพลังงานทำให้เราล้ม เสียพลังงานในการคิดเหรอ ช่วยฮิวหน่อยอามาโย โอเค
เดี๋ยวฮิวให้
เรารักษาไวมาก
นักจิต ฮิวอีกไหม
ไม่ต้องฮิวอีกทีอีกทีอีกที ให้เต็มร้อยจะได้
จะได้เดินเร็วๆ ไปหนี
โอเคไปเอา
ขอให้ห่างจากที่นี่โอ้ยติด
<laughs>
ขอให้ห่างจากที่นี่เลยที่นี่มันน่ากลัวเกินไป
โอ้ยกระตุกอีกแล้ว มา น้องขอใช้นั้นบ้างสิออกมาออกมา ขอใช้บ้างขอใช้บ้าง
ทำอะไรน่ะ
อ้าว เอา เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย ใครวางอะไร
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
ช่วยอยู่
ว้าย
เฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ อะไรเนี่ย เอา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  เอา เอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ดีก็มีกรงไว้กัน คลานคลานออกกันไหม
ไม่อะรักษาตัวเองก่อน
ลูกกล่องนี้เป็นลูกกล่องของผู้ล่าเหรอ
รักษาตัวเองเสร็จแล้วพี่ยืนได้แล้วนะ
ผู้ล่าตอนนี้เก่งมากช่วยมารักษาหน่อยช่วยรักษาหน่อย
น่ากลัว
รักษารักษารักษาตอนนี้น่ากลัว เดี๋ยวรักษานะถ้าเกิดไม่รักษาเสร็จ
พี่เสียวเหมือนกันนะเวลารักษาเพื่อนอะ
ทำไมล่ะเสียวจิ้มไม่โดนเหรอ
กลัว
การรักษามันก็มีจิ้มเหมือนกันนะ อ้าว จะรักษาซะหน่อย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช้างมีโชคเป็นอะไร จิ้มในการรักษาไม่โดนหรอพี่
รักษาดิ ระหว่างที่คนโดนจับเนี่ยเราควรจะไปวิ่งหานั่นนะ
วิ่งหาอะไร
วิ่งถอดรหัสหนึ่งเครื่องแล้วก็วิ่งหา
จะไม่เข้าไปยุ่งกับเครื่องนั้นอีกแล้วเครื่องนั้นเป็นเครื่องที่ทำให้เรา
เราต้องไปถอดรหัสด่วนเลยอะ
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วถอดรหัสเครื่องนู้นเครื่องนู้นเครื่องนู้น
ดูไม่ต้องถอดนะเพราะไม่ใกล้ผู้ล่ามาก
อ่ะไม่เป็นไร
เสียงดังนิดนึงคือกับตาย เดินดูนะมาแล้วบอก
ยังไม่มาเฝ้าอยู่ ทางลับยังไม่ปรากฏเลยหลุมไม่เกิด
ถ้าหลุมเกิดแล้วเราก็ควรจะเดินตามหาหลุมด้วยกันเลยนะ
แล้วตามหาแล้วก็จำที่ไว้แล้วถ้าเกิดเรา ใครทำทุกอย่างเสร็จ แล้ว เครื่องเข้ารหัส มันหมดแล้ว แล้วก็จะลงได้ มันเริ่มล่ามันเริ่มล่าแล้ว มันหาไม่เจอหรือเท่าไหร่เนี่ยอ๋อเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มา มา เดินหาทางลับเลยทีนี้เดินด้วยกันหาทางลับ
เลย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 มันอยู่แถวนั้นนะตอนที่น้องเห็นอะ มันเดินอยู่แถวๆนี้
อยู่แถวนั้นเดินตามพี่มา
เฮ้ยมันขึ้นแล้วมันมาแล้ว
พี่เคาะไม้เท้าอยู่
คอเรารู้เหรอ
พอเรารู้ว่ามันอยู่ไหน รู้แค่มันตามพี่อะ
แค่มันเอาด้วยอ่ะ
เอาน้องเหรอ
แล้วจะเคาะไม้เท้าเพื่ออะไรเคาะให้มันได้ยินเสียงแล้วก็มาหาไง
เคาะให้จะได้รู้ว่ามันอยู่ทางไหน
ไม่
เอาใคร
น้องซี่โดนแล้วนี่ มาช่วยหน่อย
ไม่
มาช่วยหน่อย อย่ามัวแต่หาหลุมนะ
เดี๋ยวเดินไปช่วย
ทำไมไม่มาสักทีละเนี่ย อ้าว บักปะเนี่ย โทรศัพท์เราบักปะเนี่ยทำไมเราเห็นเพื่อนวิ่งถอยหลังอะ ในโทรศัพท์เห็นเพื่อนวิ่งถอยหลังบักปะ ทิ้งการฮิวระยะไกลไว้ให้นะ ทิ้งสิ่งของฮิวระยะไกลไว้ให้นะ ไม่ต้องหาลงหาหลุมนะคุณ คุณไปถอดรหัสก่อน
มันตามพี่พี่ต้องหาหลุมมาดิ
ไม่ใช่เหมือนตอนนั้นนะคือเล่นด้วยกันแล้วผู้ล่ำเกอิชาแล้วคือโดนจับมัดกับลูกโป่งอะ แล้วพอขัดขืนเสร็จปุ๊บ มีหลุมอยู่ตรงหน้าก็เลยแบบ ลงหลุมไปเลย
แล้วเดชาก็พาส่ง
เกชาก็ยืนงงอยู่ เกชาพาไปส่งหลุมพูดง่ายๆตายแล้ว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  ขัดขืนไม่ได้
ตัวอะไร
ไม่รู้ แต่อยากได้ แต่ก็ไม่อยากได้เท่า นักแกะสลัก นี่ไง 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 ความสามารถของมัน มันสร้างหลุมอย่างเงี้ยแหละ มันสร้างลูกกรงทำให้เราตายไว เดี๋ยว เราเพื่อนเราอยู่ไหนเนี่ย มันสร้างลูกกรงแบบ ลึกลับซับซ้อนแต่ดู กลายเป็นมันติดกับเองหรือไง
เอาไงจะพาฉันไปส่งหลุมไหม นี่ไม่เอาฉันเหรอ
ถ้าไม่เอาก็เดินหนีเลย
มันทำอะไร
ไม่รู้ มันพยายามเอาลูกกรงลงมั้ง
มันเล่นลูกกรง
ดูดิ
เล่นลูกกรงเนี่ยสนุกมากไหม
โอ๊ย แล้วมันไม่จับสักที
มันจับพาไปส่งหลุมก็ได้ขอร้อง ขอแค่ให้ฉันอย่าเดินช้าๆเลยไม่ไหว
<laughs> ไม่ชินใช่ไหม นี่เราจับแล้ว
จับพาไปส่งหลุมใช่ไหม จับอยู่เฉยๆเลยโอเคขอบคุณ
อันนี้ขัดขืนไปเรื่อยๆนะ
เราจะไม่ตายด้วยทันทีขี้เกียจ
ขัดขืนไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมีการขัดขืนในนิดเดียวแล้ว ถ้าเกิดเจอหลุมแล้วก็คลึกไปเลย แล้วก็ตายบลาบลาบลา เฮ้ยอยากได้ตัวนี้มากเลยอ่ะ
นั่งเล่นตั้งนาน
ตัวนี้ดีมาก
นั่งเล่นลูกกรงอยู่ได้ตั้งนาน
ใครเป็น MVP เนี่ย ทุกคนกรุณาออกมาให้หมดจะได้เห็น ดูจากคะแนนเอาได้ไหมเนี่ย จับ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  เพื่อนเราเป็น MVP
ลองลงมาพี่
อ้าวเหรอ
ก็ดูดิลองลงมาพี่
แล้ว
พี่เลิกเล่นแล้วนะ
นั่นเหรอ โอเค งั้นครั้งต่อไปเล่นคนเดียวก็ได้ ครั้งต่อไปเพื่อนเราไม่เล่นแล้วนะคะ ตอนนี้เขาออกไปแล้ว ภาพรวมคะแนน นาจิเรีย ไอราสมิสเมอร์ ออกจากทีมนี้ซะ โอเค เข้าไปในเส้นทาง เฮ้ย โหลดนานจริงๆ ไปทีเดียว3ลูกเลย 12 โอ้ได้ 4 4 4 หมดเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปก่อนอีกรอบนะ เข้าไปอีกรอบ เมื่อกี้ลืมดูนี้ เปิดทั้งหมดที่เรามี ได้อะไรบ้างเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักแล้วก็อะไรค่ะ โอเคเราเข้ากันเลยนะคะ ตามสัญญาเราจะไม่เปลี่ยนเป็นผู้ล่า เราจะเป็นผู้รอดชีวิตเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเป็นคนสวน ครั้งที่เราเป็นนักจิตวิทยาแล้วไง เราไม่เป็นนักจิตแล้ว สลับ เป็นคนสวนนะคะ แล้วถ้าเกิดเป็นคนสวนในสัตว์เลี้ยงเราจะหายใช่ไหม แล้วเข้าไปอีกที เครื่องประดับมีอะไรไหมคะ อ๋อ สองลูกศร โอเค แล้วเครื่องแต่งกายของเราล่ะ เครื่องแต่งกายเราหายไปไหน อ๋อ เครื่องแต่งกายของเราเป็น 24 ชั่วโมงนะคะแปลว่ามันหมดแล้ว ถ้างั้นแล้วก็สกินที่เรามีอยู่ เป็นสีแดงๆอย่างนี้ โอเค ให้เพื่อนร่วมทีมได้รับบาดเจ็บ อะไรเนี่ย อ่านไม่ทัน เฮ้ย อย่าบอกว่าโทรศัพท์ค้าง ไม่ได้ค้างนี่ เมื่อคนสวนหรือเก้าอี้จรวดผู้ล่าจะรู้ตำแหน่งของเธอ เฮ้ย อย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอเค แต่ยังไงเราก็จะรื้อนะคะ ถ้าเกิดรื้อแล้ว แนวผู้ล่ารู้ตำแหน่งยังไงเราก็รื้ออยู่ดี เพื่อความปลอดภัย และความ ไม่ได้อยู่บนเก้าอี้นานๆ ช่างแต่งศพได้อัญเชิญ ช่างแต่งศพได้อัญเชิญลงศพนะคะ จิ้ม รูจิ้มมันเล็กมาก จิ้มอีกทีได้ไหม มีอะไรให้จิ้ม โอเค จิ้มอีกที เจ็บไปนิดเดียว โอ้ยไวไปอีกแล้ว เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรน่ะ แล้วคือมันตัวเล็กอย่างกับผู้รอดชีวิตเลย เราก็นึกว่าผู้รอดชีวิตอันนั้นน่ะที่เราไม่ยอมวิ่งหนีอ่ะ แล้วคือมันมีร่างปลอมด้วย เฮ้ยแล้วตรงนั้นเก้าอี้ตรงนั้นเราทำลายแล้วนี่ มาช่วยหน่อย แล้วมันมีร่างสองร่างเฮ้ยอะไรเนี่ย มันมีสองร่างทุกคน ตัวนี้ก็อยากได้ มีผู้ล่าเยอะที่อยากได้ ดูนี่ ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมของเราได้มาเล่นด้วยนี่คือแบบ เป็นลมตายแน่นอนดูสิ กำลังช่วยเอ้ยขอบคุณนะ นี่โอ้โห นี่ไม่ทันอีก ที่หลังเราจะใช้หมอแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดินไวมากเลยอ่ะ ขัดขืนซะขัดขืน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  โอ้ย มาช่วยหน่อย แล้วคือคนแบบกระจายอยากจะมาช่วยกันเต็มเลย แต่ที่ลูกแก้วนี้เขาให้แตะทำไม เขาให้ถือลูกแก้วทำไมอะ ชำระล้างค่ารับใช้ ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ย จะทำอีกนานไหมเนี่ย มันทำนานเกิน จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เออ โหแล้วคือ ลูกแก้วยังติดมือมาอีก ดูดิ ไปถอนเก้าอี้ดีกว่า โอ้ยติดติดติด ชายโดนชายมีโชคโดน
โกวา
ไม่อยู่แล้ว ผู้ล่าตัวนี้เก่งมาก เก่งแบบเก่งสุดๆอะ เก่งกว่าตัวเมื่อกี้อีก คือตัวเมื่อกี้
โก โกอะไรต่อ
อ้าว เครื่องนี้ อ้าว ขอบคุณมาก ที่รักษาให้นะพอรักษาเสร็จแล้วรักษาให้นะ ใช้มีโชคก็โดนเหมือนกันนี่ โอเคช่วยกันบ้าง ช่วยกันบ้าง โอเค กีจิ้มโดนพอดีเป๊ะเลย จิ้มอีกที ชำระล้างค่ารับใช้ เราควรจะเปิดเจ้ากล่องดีไหมเนี่ย เห็นด้วย มีอะไร มีอะไร หารับจ้างเป็นไรอ่ะ อ๋อ หารับจ้างหายแล้ว โอ้ย นี่หีบอะไรขอเปิดเลยนะเผื่อจะมีของอยู่ข้างใน เปิดหาเลย เข็มฉีดยา เอาไว้รักษาใช่ไหม จ้าเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวช่วย นี่เดินไปเดินไป ไปถอดรหัสเครื่องตรงนี้นะคะ ผู้ล่าได้ skin ใหม่อีกแล้วโอ้โห ใช้ตัวเร่งถอดรหัสแล้ว โอเค อุ้ย เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน โอเคโอเค ทำไมมันกระตุกหนักมากเลยอะ กระตุกหนักมาก อัญเชิญลงศพไปแล้วเหรอ โอ้ย เราจะตายดีไหมเนี่ย เราควรตายไหมทุกคนถ้าเกิดเราเป็นอย่างเงี้ย เราควรตายไหม ผู้ล่าคนนี้มีสองร่าง เก่งมาก เหลือสองคนนะคะ เอ้ยเหลือครบทุกคน เหลือสามคนแล้ว ช่วยช่างแต่งสุดเอ้ย มันมาช่วยไม่ได้แล้วเลยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ย อะไรเนี่ยมันทำอะไรเนี่ยใช้ให้มีโชคกูหน่อยนะเนี่ยอ้าขัดขืนอ้า
ปรากฏว่าผู้ชมหูหนวก
หูหนวกอะไรล่ะ ต้องขัดขืนให้ได้ถึงแม้ว่าตัวนี้มันก็จะวิ่งเร็วก็เถอะ หลุดแล้ว อ้าว ลงเก้าอี้พอดี แล้วเราตายด้วยอ่ะ โอเค สรุปคือวันนี้จบแค่นี้นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับการ แพ้ทุกรอบ แพ้ทุกรอบของเรานะคะ เพื่อนๆสามารถติดตาม Cheesecake และ Identity V ได้ ประมาณกี่คลิปนะ 3 4 5 ประมาณ 5 คลิปมั้ง เราทำคลิป Iden 5 คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ บ๊ายบาย